น้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับอิมินา Channel สายทานแห่งธรรมะ สำหรับวันนี้ จะนำทุกท่านมารับฟัง เสริมดวงบูชาท้าวเวสสุวรรณ เปิดทรัพย์ เปิดบารมี ศัตรูพ่ายแพ้ อันตรายไม่มี เงินทองไหลมาเทมา กิจการรุ่งเรือง ติดขัดไม่มี โชคดีมีชัย สำเร็จรวยๆ มาฝากกันค่ะ สำหรับกัลยาณมิตรท่านใดที่ได้เข้ามาติดตามรับชม รับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ สำหรับท่านใดจะไปเสริมดวงบูชาท้าวเวสสุวรรณ ให้อำนวยพรโชคลาภ ควรรู้วิธีการบูชา คาถาที่ใช้ ข้อห้ามในการบูชา และสถานที่สักการะ ตามตำนานพุทธศาสนาท้าวเวสสุวรรณ ในอดีตชาติเป็นพราหมณ์ใจบุญ เปิดโรงงานหีบอ้อยจนร่ำรวย มักบริจาคเงินทองให้ผู้ยากไร้ ด้วยบุญกุศลที่ทำมา พระพรหมและพระอิศวรจึงให้พรเป็นอมตะ เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั่วปัตตภี เป็นเทพแห่งความร่ำรวย ผู้คนจึงนิยมกราบไหว้บูชาท่าน อีกตำนานหนึ่งเชื่อว่าท่านเป็นกษัตริย์กรุงราชคฤห์นามว่าพระเจ้าพิมพิสาร เป็นพระสหายของเจ้าชายสิทธัตถะ ต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ก็มาโปรดพระเจ้าพิมพิสารจนบรรลุโสดาบัน ได้ถวายพระเวฬุวันมหาวิหารให้พระพุทธเจ้าเข้าประทับเป็นอานิสงส์ให้ได้วิมานอันสวยงาม รวมถึงทรัพย์สมบัติมากมาย ประวัติและตำนานท้าวเวสสุวรรณ ในภาษาพราหมณ์เรียกท้าวกุเวร ในพระพุทธศาสนาเรียกท้าวไพศพ เป็นเจ้าแห่งอสูรภูตผีปีศาจ ทรงอิทธิฤทธิ์มีอานุภาพมากเป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาล ประจำทิศทั้งสี่ ทิศเหนือมีท้าวเวสสุวรรณ หรือท้าวกุเวร ท้าวไพศพ มีอสูร รากษสภูตผีปีศาจเป็นบริวาร ทิศใต้มีพระยม หรือท้าววิรุฬหก มีกุมภัณฑ์เป็นบริวาร ทิศตะวันออกมีพระอินทร์ หรือท้าวทัตตรส มีคนธรรพ์เป็นบริวาร ทิศตะวันตก มีพระวรุณ หรือท้าววิรูปักษ์ มีนาค ครุฑเทวดาเป็นบริวาร ในอาตานาติยปริตกล่าวว่าท้าวเวสสุวรรณนำเทวดาในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา มาเข้าเฝ้า พระพุทธเจ้าถวายสัตย์จะดูแลพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกไม่ให้ยักษ์หรือบริวารอื่นๆของท้าวจตุโลกบาลไปรังควาน สารานุกรมไทยฉบับ ราชบัณฑิตยสถานเล่มที่3หน้า 1439 กล่าวว่ากุเวรท้าวเทพแห่งยักษ์เป็นผู้เจ้าแห่งขุมทรัพย์มียักษ์และคุยหกะ เป็นบริวารมีอีกชื่อว่าท้าวไวยสรวัน หรือเวสสุวรรณ ในภาษาทมิฬระบุกุเวรว่ากุเปรัน ในรามเกียรติ์กล่าวว่าเป็นพี่ชายต่างมารดาของทศกัณฐ์มีรูปร่างพิการมีผิวขาวและเขียวสูง 8,000 เมตรมีฟัน8ซี่ มีขา3ขา มักยืนแยงแยถือไม้กระบองยาวอยู่หว่างขามีอาวุธเป็นกระบองมีพาหนะช้างม้า รถ ปราสาทอาภรณ์มงกุฎประดับรูปนาคดำรงอิสริยศเป็นเจ้าแห่งยักษ์มีบริวารแสนโกฏ ถือโล่แก้วประพานหอกทอง รูปลักษณ์ของท้าวเวสสุวรรณ 1. รูปยักษ์ยืนถือกระบองยาวกายสีเขียวมีบริวารแสนโกฏ ถือโล่แก้วประพานหอกทอง มือขวาถือตะบอง มือซ้ายยกเสมอหน้าอกแสดงการห้ามปรามมิให้เทวดาทำผิด มีหน้าที่รักษาความเรียบร้อยยุติธรรมในสวรรค์ถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของอัยการตั้งแต่แรกตั้งกรมอัยการเมื่อกว่า100 ปีที่แล้ว เนื่องจากยกกระบัตรชื่อเรียกอัยการในอดีต มีหน้าที่รักษาความยุติธรรมและกฎหมายเช่นเดียวกัน ผู้มีอาชีพสัปเหร่อหรือประหารชีวิตนักโทษ มักพกพาเป็นเครื่องรางของขลัง ป้องกันภัยจากวิญญาณร้าย 2. รูปชายพลุงพลุ้ยเป็นเทพแห่งความร่ำรวย ผู้ใดบูชาจะบังเกิดโชคลาภ ร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ไม่ขาดเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา ไหลมาไม่ขาดสาย การบูชาท้าวเวสสุวรรณ วิธีบูชาท้าวเวสสุวรรณ ให้ทำในวันขึ้น15 ค่ำ โดยจุดธูป9 ดอก ดอกกุหลาบแดง9 ดอก ตั้งนะโม3 จบ ระลึกถึงคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ แล้วภาวนาคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ อิติปิโส ภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณัง สุขัง อะหัง สุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสะ ภุสะพุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ หากมีปัญหาเรื่องการเงิน การงาน โชคลาภสามารถบนบานศาลกล่าวกับท้าวเวสสุวรรณได้เองที่บ้าน ถ้ามีผ้ายัน หรือองค์ลอย ด้วยการอาบน้ำแต่งกายให้สะอาดสุภาพ สมาทานศีลห้า สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พาหุงชินบัญชร จุดธูป9 ดอก พวงมาลัยดาวเรือง หรือดอกกุหลาบ1 พวง ตั้งนะโม3 จบ สวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ9 จบ บนเรื่องการงาน ให้ถวายสังฆทาน1 ชุด ในนั้นมีรองเท้าพระ1 คู่ อาสนะสงฆ์1 ผืน พระพุทธรูป1 องค์ เข็มกับด้าย1 ชุด บนเรื่องการเงิน ให้ถวายสังฆทาน1 ชุด ชำระหนี้สงฆ์100 บาท ถวายพระพุทธรูป9 นิ้ว บนเรื่องความรักครอบครัว ให้ถวายดอกกุหลาบแดง บูชารูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ ถือศีล8ในวันที่เราเกิดและวันพระ บนเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วย ให้ถวายหนังสือสวดมนต์7ตำนาน 12 ตำนานยิ่งดี ถวายวัดไหนก็ได้ ปล่อยปลา บนเรื่องการเรียน ให้ทำบุญสร้างพระไตรปิฎก ตำราเรียนนักธรรม ค่าเล่าเรียนสงฆ์สามเณร ในวัดที่มีเรียนพระปริยัติธรรม บนเรื่องสอบบรรจุเข้าทำงานเลื่อนตำแหน่งโยกย้าย ให้ถวายสังฆทาน1ชุด เก้าอี้1ตัว ร่ม1คัน จากนั้นกรวดน้ำอุทิศกุศลถวายท้าวเวสสุวรรณและบริวารไม่เกิน3เดือนจะเห็นผล สถานที่สักการะท้าวเวสสุวรรณ 1. วัดจุฬามณี สมุทรสงคราม 2. วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร 3. วัดพังม่วง สุพรรณบุรี 4. วัดไผ่เงิน โชตนาราม กรุงเทพมหานคร ข้อห้ามในการบูชาท้าวเวสสุวรรณ 1. ห้ามประพฤติตนไม่ดี ผิดศีลห้า จะทำให้การบูชาไม่ได้ผล 2. ไม่เป็นผู้ทำลายศาสนาทั้งทางตรง ทางอ้อม หรือยุยงให้สิ้นศรัทธาต่อศาสนา 3. ไม่ประกอบอาชีพผู้มีความสุจริตฉ้อโกง เอาเปรียบผู้อื่น 4. ไม่เป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่มีน้ำใจ รู้จักให้ทาน หากใครที่ได้บูชาท้าวเวสสุวรรณ ทั้งในรูปแบบของการไหว้ และการไม่กระทำพฤติกรรมตามข้อห้ามการบูชาท้าวเวสสุวรรณข้างต้นไปด้วยกันแล้วล่ะก็ การบูชาก็จะให้ผลอย่างแท้จริง ส่งผลให้เรามีความเจริญก้าวหน้า มีความสุข และร่ำรวยเพียบพร้อมไปด้วยเงินทองอย่างแน่นอน ขออนุโมทนาบุญ และกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ และมีความสุขทุกท่านค่ะ สาธุ